บรรยากาศตอนเย็นนะจ๊ะ ส่องดูความเรียบร้อยก่อนจ้า ก่อนที่จะบ้าน บรรยากาศดีเหลือเกิน เย็นสบาย เหมือนฝนจะตกอ่ะ ครึ้มครึ้ม ท้องฟ้ามืดแล้วเนี่ย ฝนน่าจะตก เนี่ยค่ะ มืดจังเลย ฝนน่าจะตกหรือเปล่า คอยดูตอนต่อไป ฝนตกก็ดี มีหญ้าให้วัวกิน หญ้าเริ่มตายแล้วดูสิ แดงโอโล่เลย เนี่ยท้องฟ้ามืด แต่อากาศดีนะคะ สดชื่นมากเลย อยู่ในสวนนะคะ สวนพอเพียงค่ะ ปลูกผักกินเอง ปลอดสาร เสียงหมาเห่า มีคนเข้าหรือเปล่าเนาะสวน ต้องรอดูหมาก่อน เขาเห่าอะไร เจองูมั้ง สบายสบาย ฝนน่าจะตกแน่ๆเลยวันนี้ ดูไปแล้ว หมาเห่าอะไรเนาะ รอดูก่อน เขาเห่าอะไรอะ โซลาร์เซลล์ทำงานเลยจ้า สว่างแล้ว นี่เห็นไหม อยู่ในสวน ทำงานแล้ว ท่อมน้อย ที่นั่งกินข้าว ยังไม่ติด